สวัสดีค่ะ พวกเรา A2N Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านคุณยาย
Okay.
เราซื้อพลุมาทุกคน เราจะมาเล่นพลุกันค่ะ เราต้องเล่นพื้นที่กว้างๆนะคะอ่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
พวกเรา
พวกเรา A2N Channel
จะบอกว่าเราต้องมีตัวช่วยเป็นคุณพ่อนะคะ เพราะว่าเรากลัว <laughs> เราซื้อมาทั้งหมดนี้นะคะ300กว่าบาท แต่ว่าต่อมาได้เลยราคา300เดียวเห็นไหม
Okay.
ไม่รู้แต่ว่าแต่ละอันมันเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่า
เรามาดูก่อนมาเลย
ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เราเล่นไม่เป็นหรอก อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีสีใช่ไหม อันนี้คือง่าย
ต้องจุด
ง่ายมากเป็นสีสี
เป็นควัน
อันนี้เขาบอกให้วางทุกคนระวางแล้วก็มันจะพุ่งขึ้นไป อันนี้ก็วางทุกคน อันนี้รถถังนะนี่ รถถังนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รถถังต้องวิ่งเรียบๆ อันนี้ก็วางใช่ไหมคุณบอก อันนี้ก็วาง
อันนี้มันเป็นเหมือนผู้ปีใหม่ไหมครับ
อันนี้พึ่งนี้เขาบอกว่าจุดแล้วมันจะโยนเหรอ อ๋อ จุดแล้วมันจะยังอีบินขึ้น อ๋อ คือส่วนใหญ่อ่ะ
ไม่แมงเม่า
อันที่มันแพงๆอ่ะไม่ใช่อันที่มันแพงๆ คืออันที่มันอันตรายอ่ะ คนขายเขาไม่ได้ขายมาให้เรานะทุกคน เขาบอกว่าไม่น่าเล่นเขากลัวค่ะ
กลัว
อันนี้ก็อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้ของ
ดึงใช่ไหม คือตอนนี้มันมืดแล้วนะทุกคน นี่มันมีสองอันลูกนะดา
อ้าวลูกซื้อมา
เออ คือตอนนี้มันมืดแล้วนะ มันต้องได้มืดๆแหละ เรากำลังต้องรีบถ่ายนะคะ เพราะว่า
เราจะแกะ
มันมืดนะคะ ทุกคน โอเค เอาอันแรกมาก่อนเลย
อันนี้
เอาอันแรก อันเล็กเนี่ยเหรอ
ใช่แหละ
เอามายิง
Okay.
แม่ก็กลัวทุกคน ดึง
ไม่ได้
ไม่ได้ ดึงเลย ดึงเลย
ไม่กล้าดึงเลย
เด็กก็ไม่กล้าดึงทุกคน
ว่า
อ่ะ สรุปเด็กกลัวให้พ่อดึงทุกคน หนึ่ง สอง สาม มันเก่าไปแล้วปะวะ หนึ่ง สอง สาม
อ๋อเป็นผู้
แค่นี้ อ้าว ไปแล้ว
Okay.
ต่อไปอันที่สองนะทุกคนมา มืดแล้วมันจะได้สวยๆ ไปแล้ว กลัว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  ไปแล้ว อ้าว one two three <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้น โอ้ แค่นี้
มันจะพุ่งไหมอ่ะ
ไม่เห็นมันพุ่งเลยอะ แค่นี้เอง อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้พ่อบอกอย่าไปใกล้ ตกใจทุกคนนึกว่า หมาหลุด เราก็ไม่รู้นะทุกคนว่ามันจะแบบจะเป็นยังไงนะจนหมาคุณยายหลุดดาดาคานาวาก็วิ่งกระจุยเลยทุกคน คนทั้งหมาวิ่งหมดเลย คุณพ่อบอกว่ามันจะหมุนนะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้คุณพ่อจุดนะแล้วเราก็
หนี
อุ้ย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  <laughs> ไปเลย
Okay.
อันนี้เป็นควันสีสีอันนี้เราต้องไปเล่นที่มันสว่างสว่างไหมคุณพ่อ อันนี้มันไม่เป็นไรใช่ปะ ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะเล่นตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเล่นไกลๆบ้านอุ้ยฝาเป็นรูเลยทุกคน <laughs> โอเค อันนี้เป็นฟันสีสีเฉยๆนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นไร
โอ้ย
แต่เราก็อยู่ทางดาดาก็ส่องไปทางนู้นหน่อยลูก เป็นสีไหมทุกคน
ไม่ค่ะ
อ้าวหรือว่าเราอยู่มืดไปปะวะ
เว้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
แค่เนี้ย ไม่เห็นสีอะทุกคน
Okay.
จุดเราวิ่งเลยนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ถอยถอย เราตั้งกล้องมาทุกคน
ขยับมาขยับมาเอ๊ะขยับมา
อ๋อ
Okay.
อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนเมื่อกี้เท่าไหร่นะทุกคน ไฟไหม้หญ้าเลยทุกคนไฟไหม้หญ้า โอเคนาวาส่งตรงนี้ครับลูก หมดแล้วนะคะ อ่ะอนุไฟไหม้แล้วมากำลังเป่าโอเคเราอันต่อไปกันดีฟ้าโอเค จุด
3
วิ่งถอย
ถอยห่างๆเอ๊ะถอยห่างๆ
ถอยห่างๆถอยห่างๆคุณพ่อบอกถอยห่างๆว้าว อ๋ออันนี้มันไม่ได้นี่เหมือนอันแรกนะทุกคน อันนี้มันก็ขึ้นเป็นไฟอย่างนี้นะคะ โอเค สวยนี่สวยนี่สวยว้าว
ไปอีกแล้ว
ไฟไหม้กันทุกคนไฟไหม้หญ้า <laughs> ไฟไหม้หญ้าสองจุดเลยนี่นี่นี่ตอนนี้ด้วยนะว่าเป่าอย่าเลยไฟไหม้หญ้า
วิ่งแล้วออกเลย
อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้จุดที่พื้นนะแต่ว่าบ้านเรามันมีหญ้าแห้งอ่ะมันไม่รู้มันจะวิ่งไปหรือเปล่านะทุกคน
ที่ต้องไปอยู่ตรง Expander นะ
โอเค
ไป
อ้าว อ๋อ มันวิ่งไม่ได้ทุกคน มันติดหญ้าทุกคน โอเค จบคลิปแล้วนะวาส่องหน้าตัวเองครับ ไปแล้วทุกคนโอ้ยบ๊ายบาย
ไม่น่ากลัวสนุกครับ
สนุกไหม สนุกเนาะ
ย
นาดามาแล้ว นาดามาแล้วทุกคน นาดามาแล้ว
กเว้นอันที่มันแรงๆอ่ะ
สนุกไหมฮะ
สนุก
สนุกนะ
แต่ก็น่ากลัวมาก
โอเค
วิ่งหนีอย่างเดียว
เราเปลี่ยนมาเล่น ตรงที่มันสว่างแล้วนะไฟสีสีเราอยากรู้ว่ามันเป็นสีเขียวจริงหรือเปล่านะทุกคน ทุกคนจะวิ่งนะครับ
โดนคุณยาย คุณยาย
เอ้ยเขียวจริง
เขียว
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยควัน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  อ๋อเขียวเขียวเขียว
วิ่ง
เดี๋ยวดูทุกคนดูตัวนี้ วู้